นะคะมาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆที่เคารพรักยิ่ง <laughs> นี่คือคนโบราณนะคะแนะนำตัวกันนะพบกับพี่ SB เชียงใหม่นะคะพบกับพี่ SB เชียงใหม่ละ โอ้โหนมวันนี้จะมาทำชานะคะ ชาสามแบบนะคะชาไทยนะคะชาไทยสามแบบด้วยกันความอร่อยมันก็จะสามแบบเหมือนกันนะคะในการชง ชาไทย เอาชาไทยก่อนเนาะอันดับแรกก็ นะ ใส่ชาก่อนเลยพี่บีบีบชามาได้แล้วเนี่ยนะ ปึ๊บ มันก็ได้อยู่โอเค บีบชามาแล้วนะ60 ml นะคะ แล้วก็นมนะคะนมที่ steam เองนะพี่บี steam นมเองนะคะ steam นมเอง ใส่เข้าไปเดี๋ยววันนี้จะทำชาไทยที่แบบ ใส่เข้าไป เอานี้ดีกว่า มันจะรู้ว่า แบบ มันก็จะรู้แล้วนะคะ50 ml นะ50 ml เราก็จะใส่ชาไทยเข้าไป นี่เลย นี่นะคะใส่ชาไทยเข้าไปที่เรา steam ชาไทยมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้เรียบร้อยนะคะอันนี้จะเป็นชาแบบว่าชาไทยที่เขาโรยนมสดทั่วไปอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะใส่นมที่เรา steam เองเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็คน เนี่ยคนจะให้เป็นสีสดอันนี้นะคะอันนี้เป็นชานมเย็นนะคะอันนี้เป็นชานมเย็น เดี๋ยวเราทำชานมเย็นให้กินกัน แฟนผมด้วยน้ำแข็งไม่รู้จะพอไหมเนี่ย น้ำแข็ง น้ำแข็งไม่น่าจะพอป่ะ ฝากแฟนผมด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราใส่ลงไปเลยปึ๊บ อันนี้คือแบบว่าการชงที่ง่ายๆ แต่มันจะสีสวยนะคะสีสวย เดี๋ยวต้องมาทำอีก2แก้วแล้วเนี่ย นะคะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะสีจะสวยมากเลยเห็นไหมเนี่ยสีสวยอันนี้ชานมเย็นนะคะ ชานมเย็นเราก็จะราดนมสดลงไป คือน้ำแข็งมันไม่ได้ดั่งใจอะนะคะมันต้องแบบเป็นแบบ เราก็ราดนมสดไปอันนี้เป็นชาโบราณ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะนี่ อันนี้อร่อยเลยนะคะอร่อยเลย ถึงชาไทยเนี่ยจะผสมนมนะคะจะผสมนม เข้มข้นยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังได้กลิ่นรสชาความเป็นชา คือนัวเลยอะนะคะความเป็นชาเนี่ยออกมาเลยความเป็นชาไทยอะออกมาเลยนะคะเข้มข้นติดลิ้นติดลิ้นติดในกระพุ้งแก้มอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าความเป็นนม ติดลิ้นทั้งปากไม่ใช่ต้องมีความเป็นชานะคะเป็นชาไทยอันนี้ชานมเย็นนะคะเดี๋ยวมันจะมีชาล้วนๆนะคะชาเย็นนะคะชาเย็นแล้วก็มีชา layer นะคะพี่เบียร์ทำให้ดูแบบสามแบบ อันนี้ชา อันนี้ดูดเลยคือกินเลย ดูดเลย อร่อยเลยนะคะเดี๋ยวพี่บีไปทำน้ำแข็งก่อนนะเดี๋ยวมาต่อ มาแล้วนะคะเดี๋ยวมาต่อกันเลยเมื่อกี้เป็นชาไทยนะคะชานมเย็นนะคะชานมเย็นก็จะเป็นออกเป็นสีงั้นนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่บีไปเอาน้ำแข็งละ อันนี้จะเป็นแบบ ชาจริงๆอะนะคะชาเย็น ชาเย็น ชามันจะอยู่ตัวนะคะอันนี้จะเป็นชาเย็น นี่จะเป็นชาเย็นนะคะ ชาเย็นที่แบบว่า ชาเย็นชาเย็นชาเย็น แก้วใสๆก็ไม่มีเลย แก้วร้านทองเนี่ย แตกความเย็นนิดนึง ชาเย็น นี่นะคะจะให้ดูแบบชาเย็น อันนี้คือชาเย็นนะคะชาเย็นปิดเลยนี่ชาเย็นนะคะอันนี้แก้วก็แถมร้านทองมานะ ให้ดูตัวชาอันนี้ดื่มได้เลยจะมีรสหวานน้อยๆนะคะหวานไม่มากแต่เราจะได้แบบรสชาติของชาไทยแท้นะคะสำหรับคนที่ชอบกินชาเย็นนะคะที่แบบหวานน้อยอย่างเงี้ยนะคะหวานน้อยนิดนึงอันนี้มันจะมีตัวความหวานแบบน้อยเดียวให้มีแบบติดปลาแรมปลาแรมแต่ว่ามันจะมีแบบว่า ความเป็นชาเนี่ยนะคะเยอะเพราะเราขายชาเราไม่ได้ขายน้ำหวานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นชา เนี่ย ฟุ้งเลยนะคะ เป็นแบบเป็นกลิ่นชาที่แบบฟุ้งขนาดเป็นชาเย็นนะสีจะเข้มแบบนี้นะคะ สีจะเข้มแบบนี้แล้วเราดื่มเข้าไปเนี่ย จิบไปเนี่ยนะคะมันก็จะมีความเป็นชาแบบชาอร่อยอะนะคะบอกว่าเลยมันจะเป็นความเป็นชาที่แบบอร่อยหอมฟุ้งติดลิ้นติดในกระพุ้งแก้มความเป็นชาหอมกุ่นกินน่ะพูดง่ายๆนะคะ หอมกุ่นกินน่ะนะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือไปละนะคะตัวชาเย็นนะคะนี่ชาเย็น ชาเย็นนะคะเมื่อกี้ชานมเย็นแก้วแรกเป็นชานมเย็นอันนี้เป็นชาเย็นความเป็นชามีรสชาติหวานๆหน่อยหน่อยนะคะต่อไปก็จะเป็นแบบว่า ชา layer นะคะมีความเป็น layer พี่บีใส่อันนี้แล้วกัน นะก็ชาเหมือนกันนะคะชาเหมือนกันแต่ว่ามันจะมี layer เป็นชั้นนะคะ เป็นชั้น เพราะว่าตัวชา layer เนี่ยมันจะเป็นชั้นมันก็น่ารับประทานนะคะมันก็คือต้องทำให้มันให้ได้ความเป็นชั้นนะคะ ความเป็นชั้นเป็น layer การกินมันก็มีหลายรูปแบบนะ ในเรื่องของชาในเรื่องของกาแฟ บางคนทำชั้นไม่ได้นะบอกไว้เลย บางคนทำชั้นไม่ได้ อันเนี้ยมีความเป็นแบบว่าเป็นชั้นนมครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ ตัวชาเนี่ยครึ่งหนึ่ง หานี่ก่อน ความเข้มข้นของชา ไทยชาตัวนี้จะหอมมากเลย ชาจะหอมมากเลย จะอยู่ในประมาณนี้โอเค นะคะไม่งั้นมันจะไม่ได้สัดส่วน เราเทไปเลยนะคะ เราเทตัวชาไปเลยนี่ เราเทตัวชาไปเลยพี่เอบีเทชาไปแล้วนะ ที่มันเป็นแก้วนะคะมันก็จะไม่ลงไหลเห็นไหม มันจะไม่ลงไหลนะคะหมุนได้รอบแก้ว อันนี้นะคะเป็น layer เป็น layer เป็นชั้นเป็นชั้น นะมันจะไม่ลงเลยนะคะอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันจะอยู่อย่างเงี้ยตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะคะแต่เราต้องมีวิธี steam นมเองนะคะยังไงให้มันได้แบบนี้ อันนี้จะเป็น layer นะคะก็คือมีความอร่อยของชา อยู่นะคะไอตัวนี้นะ ก็ไอตัวนมเนี่ยก็อร่อยอร่อยมากเลยตัวนมเนี่ยนะคะอร่อยมากแล้วตัวชาเนี่ยก็มีความเข้มข้นของชาอยู่นะคะสำหรับคนที่แบบว่าเนี่ยอยากกินชานะคะชาเมื่อกี้ชานมเย็นนะคะไปแล้วนะคะสีแบบนัวๆไปแล้วนะคะอร่อยนัวนะคะ แล้วก็จะมีชานี้นะคะคนที่อยากกินชา มีหวานมีรสหวานนิดนึงที่แบบชาจริงๆไม่ผสมนมนะคะ มีหวานไปแล้วแล้วกลิ่นชาหอมฟุ้งมากเลยนะคะคืออร่อยแล้วก็ตัวนี้ก็คือแบบว่าชาที่มันมี layer มีเป็นความเป็นชั้นนะคะความเป็นชั้นที่แบบชัดเจนเลยความเป็นชั้นเห็นไหมว่าชามันไม่ไหลลงไปแบบเป็นเส้นๆอ่ะเคยเห็นไหมที่เขาทำแบบไหลลงไปเป็นเส้นของพี่เอบีไม่เป็นเส้นนะชั้นก็คือชั้นอันนี้ทำเป็น3ชั้นก็ได้นะคะคือว่าให้นมอยู่ชั้นนี้ให้ชาเขียวอยู่ชั้นนี้ให้ชาแดงอยู่ชั้นนี้นะคะชาไทยอยู่ชั้นนี้อันนี้เป็นชาแบบกาแฟนะคะผสมกาแฟได้อีกชั้นหนึ่งได้ 4-5 ชั้นที่ทำได้หมดเลยนะคะเพราะเนี้ย เราอยากจะทำชั้นขนาดไหนเราก็ทำไปนะคะเยอะแยะมากมายกับกองสูตรเนี่ย เดี๋ยว หาหลอดไม่เจออีกนะทำอยู่คนเดียวเนี่ย อ่ะอันนี้เราก็จะกินได้นะคะถ้าเราจะคน เราจะคนก็คนได้นะคะเราจะคนก็คนได้เดี๋ยวเอาช้อนที่มันคนได้ก่อน ช้อนสั้นไป นี่นะคะเราก็คนได้เลยเห็นไหมนี่มีความล้ำเหลื่อมมีความล้ำเหลื่อม พืบนะคะ พืบ <laughs> กินอะไรมันต้องแบบว่าเขาเรียกว่ามันต้องมีวิธีกินนะ <laughs> ไม่ใช่แบบอ่ะเห็นไหมขนาดคนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยังจะไปเรื่อยๆของมันนะคะจะไปเรื่อยๆของมัน พี่ก็จะทำอะไรของพี่อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะไปเรื่อยๆของมัน ความเข้ม นะอันเนี้ยไม่มีน้ำตาลเลยนะบอกไว้ก่อน ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ใส่ไซรัปไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกลบกลิ่นชาที่มันจะทำให้เราไม่ได้รสชาติของชา นะพี่บีก็ทำป้ายเนี่ยนะอันนี้นึกว่าเป็นหลอดแต่เกมจะดูดซะละ กินขนาดนี้ก็อร่อยเห็นไหมนะคะเริ่มเป็นสีที่แบบไล่ละ เวลาเราคนไปอ่ะมันก็จะเป็นสีที่ไล่มันไม่พรวดพลาดพรวดพลาดนะ ความปราณีตอ่ะ นะคะความปราณีตอยากจะกินให้มันเป็นแบบว่าไล่ขาวนวลอย่างเงี้ยเนี่ยก็ได้เนี่ยนะคะ เนี่ยแล้วน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่นานมาก โอ้โหกินยังไงก็เป็นชา มีความมัน มีความหอมมีความหวาน แต่ว่านมพวกทั้งมันทั้งหอมทั้งหวานเนี่ยไม่ได้กลบกลิ่นชาเลยนะคะ กลิ่นของชาจะชูโรงยืนหนึ่งเลยอันนี้นะคะเนี่ยกลิ่นของชาจะชูโรงยืนหนึ่งเลยไม่ว่าคุณจะคนไปซ้ายไปขวายังไงก็แล้วแต่นะคะ พอกินออกมาแล้วเนี่ยกลิ่น เนี่ย นมจะละลายเต็มหมดแล้วนะคะ แต่ความเป็นกลิ่นชายังมีอยู่ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะเคล็ดลับที่อยากจะบอกเลยเห็นไหมนี่ละลายไปเถอะนะคะอย่างเงี้ย กลิ่นของความเป็นชาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนี่คือการแบบว่ากินชาที่อร่อยนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ3แบบ นะคะจริงๆแล้วมีอยู่5 6 7แบบนะที่พี่บีอยากจะบอกที่ทำให้แต่ว่า ทำอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าเหนื่อยเดี๋ยวจะไปส่งของละ ขับรถไปส่งของเองด้วยนะ <laughs> เลิศ <laughs> นะเลิศ ลูกน้องไม่ว่าง ลูกน้องบอกไม่ว่างไปเองเถอะ <laughs> เราเป็นคนอารมณ์ดียังไงก็ได้นะเอาไม่ว่างเราก็ไปเองก็แค่นั้นนะคะจะต้องไปอะไรไม่ต้องคิดเยอะชีวิตอะชีวิตคนเรามันไม่ต้องคิดเยอะคิดอะไรให้มันง่ายๆให้มันสบายใจนะคะมันก็อยู่ด้วยกันได้ถูกไหมลูกน้องบอกไม่ว่างสูไปเองเถอะ อันนี้ชา อันนี้จะแบบว่าชาแท้ๆแบบไม่ต้องมากินนมบางคนไม่ชอบนมใช่ไหมอ่ะไม่ชอบนมอยากได้รสชาติชา PSB นะเราก็จัดให้อย่างเงี้ยนะได้รสชาติชาชัวร์นะ ชาแตะชาว่า <laughs> นะชาแตะชาว่าเลยสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวขอเวลาไปแบบ ไปส่งของให้กับลูกค้าก่อนนะคะส่งผลิตภัณฑ์สินค้านะคะลูกค้าสั่งน้ำปลาร้า <laughs> น้ำปลาร้า ก็เดี๋ยวไปส่งน้ำปลาร้าให้ลูกค้าลูกค้าบอกลำแตะลำว่าลำแตะ จะต้มจะแกงนะจะหลนจะตำน้ำพริกจะยำสูตรน้ำปลาร้าจะตำส้มโอ้ยมันลำแตะลำว่าพี่เหยนะเอาไว้เขาสั่งน้ำปลาร้าพี่มาเดี๋ยวพี่ไปส่งน้ำปลาร้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะคะส่งน้ำปลาร้าเสร็จอาจจะมานอนสักงีบ <laughs> สมองมันเยอะนะกินกาแฟไปตั้งแต่เช้า ยังสดชื่นเฟสอยู่เลยเนี่ยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดรักกด love กดถูกใจนะคะกดมาที่หัวใจ PSB เนี่ย <laughs> ยังว่างทั้ง4ห้องนะจ๊ะ